สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เคเช่นเคยแล้วก็คลิป pick a card นะคะ ในหัวข้อที่ว่า เขาไม่แสดงออกหรือว่าจริงๆแล้วเขาไม่มีใจนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะ ก็เค้ก มีตัวเลือกให้เลือกนะคะ ทั้งหมด 6 กองเนาะตัวแทนก็จะเป็นการ์ด 6 ใบนะคะตัวแทนไพ่ 6 กองทำไมพูดสะดุดเนี่ย <coughs> มีการ์ด 6 ใบนะคะ ตัวแทนไพ่ 6 กองนะคะ โดยที่กองที่ 1 จะเป็น King of Wands นะคะ กองที่ 2 The Moon กองที่ 3 King of Swords นะคะ กองที่ 4 Chariot นะคะ กองที่ 5 Hierophant แล้วก็กองสุดท้าย Magician นะคะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ เลือกได้เลย ดูซิว่านี้จะเป็นยังไงนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเค้กเริ่มเลยนะ กับเพื่อนๆที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ สำหรับไพ่ King of Wands นะคะ ขอดูลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ ของตัวคุณหรือเขาหน่อยนะคะ โอเค มีคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ หรือ มังกร พฤษภนะคะ ธนู สิงห์ ประมาณนี้เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของเขาหรือคุณนะคะ คราวนี้เค้กขอถามหน่อยว่า เขาเนี่ย รู้สึกยังไงกับคุณคะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันไปต่อไม่ได้นะคะ มันมีจุดที่เหมือนกับโอเคแหละเราเคยคุยกันทุกวันเราอาจจะเคยชอบกันนั่นนี่นิดนึงนิดนึงมีการชอบนิดนึงเป็นมากกว่าเพื่อนมากกว่าพี่น้องแน่นอน แต่ว่า มันเหมือนกับพอมาถึงจุดจุดนึงแล้วอ่ะมันเลื่อนสถานะไปสู่การคบกันไม่ได้นั่นเองนะคะ เหตุผลเนี่ยมีหลายอย่าง คือตัวเขาเนี่ยยังไม่อยาก settle down คือยังไม่อยากมีแฟนนะคะ แล้วก็ตัวเขายังไม่อยากที่จะเหมือนกับ ตัดคนคุยคนอื่นๆออก ถ้าเขาคุยกับคุณเขาก็คุยกับคนอื่นด้วยนั่นเอง เขายังไม่อยากตัดคนเหล่านั้นออก และที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม เขาไม่รู้ว่าเขาจะตัดความสัมพันธ์กับคุณอย่างไร และ ตัวเขาอยากจะตัดความสัมพันธ์กับคุณไหมคะไหนดู โอเค คือเขาอ่ะค่อนข้างตรงนะจากไพ่นะ เขามองว่าคุณกับเขาในตอนแรกอะตอนคุยกันมันก็สนุกดีนะไอตอนทำความรู้จักกันตอนแรกอะแต่ตอนเนี้ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันไปต่อไม่ได้ แล้วคุณน่ะต้องการสถานะจากเขา ซึ่งเขาให้คุณไม่ได้ สิ่งที่เขาจะทำต่อไปก็คือเขาจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ก็คือเหมือนกับต้องปล่อยคุณไป อาจจะเลือกใช้วิธีการเงียบและไม่พูดอะไรเลย ประมาณนี้นะคะ ตัวคนคนนี้เนี่ยถ้าหากว่าคุณกับเขาเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์แบบที่เขามีคนของเขาอยู่แล้วเนี่ยเขาจะไม่เลิกจะไม่จบกับคนของเขานะ เขาจะเลือกคนของเขานะคะแต่ว่าจากไพ่แล้วเนี่ยเค้กมองว่า energy มันเป็นเขารู้ว่าเขาไปต่อคุณไม่ได้ เขาก็เลยเหมือนกับจะหยุดความสัมพันธ์ไว้เท่านี้มากกว่า นะคะถ้าถามว่าเฮ้ยเขาไม่แสดงออกหรือว่าเขาไม่มีใจเนี่ยเค้กคงตอบว่าเขาไม่มีใจนะคะมากกว่าที่เขาจะไม่แสดงออกนะคนเนี้ยจะไม่แสดงออกทางคำพูดหรอก เขาคงไม่บอกหรอกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้คิดอะไรกับคุณนะเดี๋ยวเลิกคุยกันนะเขาคงไม่พูดนะคะแต่ตัวเขาคงจะแสดงออกเป็นการกระทำมากกว่าถ้าคนคนนี้เลือกเงียบ ตอบน้อยไม่ค่อยคุยถามอะไรไม่ค่อยอยากตอบอ่านไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็คือชัดเจนแล้วนะคะคือเขาชัดเจนผ่านการกระทำแล้วนะคะคนคนนี้นะ ไหนดูซิว่าแล้วถ้ามันเป็นแบบเนี้ยความสัมพันธ์นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่เปลี่ยนแปลงในที่นี้อาจจะหมายถึงคุณ move on เขาเงียบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะคือมันเกิดการเปลี่ยนแปลงจนเห็นได้ชัดดูซิว่าเมื่อไหร่นะคะ ในวันอาทิตย์นะคะอาจจะ1วันหรือว่า1ปีนะคะหรือว่าวันอาทิตย์นะ ในอีก2สัปดาห์หรือ2เดือนนะคะหรือเดือนพฤษภาคม แล้วก็ วันพุธนะคะหรือว่าอีก4วันหรือ4ปีนะคะประมาณนี้นะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดแล้วก็ชัดเจนเลยนะคะในความสัมพันธ์นี้นะ โอเคขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีนะคะ มา ต่อนะคะกับเพื่อนๆที่เลือกการ์ดใบที่2หรือว่าคนที่เลือก The Moon นะคะเค้กขอดูลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะของตัวคุณหรือเขาคนนั้นหน่อยค่ะ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะของตัวเขาหรือคุณนะน่าจะเป็นเมษสิงห์ธนูนะคะเมษสิงห์ธนู พฤษภกรกฎนะคะตุล เมถุน ประมาณนี้นะคะเป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะของคุณหรือเขานะคะตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขารู้สึกว่าคุณพยายามมากเลยที่จะคุยกับเขาพยายามมากเลยที่จะถามเขาว่าเฮ้ยเป็นยังไงวันนี้ทำอะไรกินข้าวยังคุณพยายามมาก ที่อยากจะมีเขาในชีวิตแต่เขาอะรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยอยากจะคุยด้วยเขาไม่ค่อยอยากจะคุยด้วยแล้วก็ไม่ได้อยากจะเล่าอะไรให้ฟังแล้วบางครั้งอะเขาไม่กล้าที่จะเหมือนกับปฏิเสธหรือพูดกับคุณตรงๆนะคะมันเลยทำให้เขารู้สึกอึดอัดนะคะ บางครั้งเนี่ยเขาอ่านไม่ตอบหรืออะไรเงี้ยคือเขารู้สึกอึดอัดนั่นเองเวลาที่คุณพยายามพูดพยายามคุยหรือพยายามถามเขาอะนะคะคือเขาเหมือนกับ อึดอัดที่จะตอบอะประมาณนั้นนะคะ แสดงว่าอย่างเงี้ยเขามีใจหรือเปล่าทำไมเขาถึงไม่อยาก โอเค ถ้าจากไพ่นะ เขารู้นะคะว่าคุณชอบเขา และเค้กรู้สึกว่า เขารู้ว่าคุณชอบเขา และตัวเขาอะ เหมือนเคยแล้ว เคยพูดกับคุณ ตรงๆไปแล้วว่า เฮ้ย เราเป็นเพื่อนกันนะ หรือ เฮ้ย เราเป็น เจ้านายลูกน้องกันนะ หรือ เฮ้ย เราเป็นพี่น้องกันนะ ประมาณนี้ เขาเคยพูดกับคุณไปแล้ว ว่า คือเขาไม่ได้บอกนะว่า เฮ้ย เราไม่ได้อยากเป็นแฟนกับเธอ เขาไม่ได้พูดอย่างนี้ แต่เขารักษาน้ำใจด้วยการแบบ เราคุยกันแบบเนี้ย เป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย สนิท ก็ดีแล้วนะ ประมาณเนี้ยค่ะ คือเขาบอกคุณไปแล้ว เขาบอกคุณไปแล้ว และตอนเนี้ยที่คุณพยายามทำอยู่อ่ะ มันทำให้เขาคิดเยอะ คิดมาก แล้วก็รู้สึกอึดอัดนิดนึงว่า ไอ้สิ่งที่เขาพูดอ่ะ มันไม่ชัดเจนหรอ ในเชิงที่ว่า เราเป็นพี่น้องกัน เราเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ย เขาชัดเจนของเขาอยู่แล้วประมาณเนี้ย แล้วเขารู้สึกว่าเขาเคยพูดไปแล้วนะ พูดแบบพูดเลยนะ พิมพ์ออกมาหรือว่าพูดอย่างเงี้ยค่ะ เขาเคยแล้ว แล้วก็ตอนนี้เขามีความรู้สึกว่า เอ้ย ที่เขาพูดมันยังไม่ชัดเจนหรอ ประมาณนี้ ทำไมคุณถึง ยังพยายามพูด and effort หรือว่าพยายามที่จะคุยกับเขามากกว่าพี่น้องเกินกว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นแบบเนี้ย เขาเรียกเลยนะ ในคำถามของเราอะว่า เขาไม่แสดงออกหรือเขาไม่มีใจอะมันคือเขาไม่มีใจนะ ไม่ใช่เขาไม่แสดงออก แล้วจริงๆเขาพูดไปแล้ว แล้วเขาก็แสดงออกแล้วนะคะ คือจากไพ่อะ เนี่ย แต่เขาอะไม่ได้อยากจะตัดสัมพันธ์ คือไม่ได้อยากจะ บล็อกคุณหรือเลิกคุยกับคุณไปเลย คือมันไม่ใช่อย่างนั้นไง เขายังอยากเป็นเพื่อน อยากมีมิตรภาพที่ดีกับคุณอยู่อะไรเงี้ย เขาก็เลยเหมือนกับเลือกพูดด้วยวิธีถนอมน้ำใจแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ ถ้าให้ตอบก็ เครู้สึกว่าเขาไม่ได้ คำถามของเราคืออะไรนะไหนดู ไม่แสดงออกหรือไม่มีใจใช่ไหม เคคิดว่าเขาไม่มีใจมากกว่านะคะ มันไม่ใช่ว่าเขาไม่แสดงออก แล้วจริงๆเขาแสดงออกไปแล้วด้วยนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลง ในทางใดทางหนึ่งเมื่อไหร่ เปลี่ยนแปลงในที่นี้คือคุณ move on ได้ หรือเขาตัดสินใจมีแฟน หรืออะไรเงี้ยที่มันเห็นได้ชัดว่าเฮ้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ดูซิว่าเมื่อไหร่ อาจจะเป็นเดือนเมษายนนะคะ หรือว่า1สัปดาห์หรือ1เดือนต่อจากนี้นะคะ อาจจะเป็นวันอังคารนะคะ หรือว่า3วัน หรือว่า3ปีต่อจากนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเดือนมิถุนายนนะคะ หรือ3สัปดาห์หรือ3เดือนต่อจากนี้นั่นเองนะคะ จะเห็นการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นี้นะ เปลี่ยนในที่นี้คือเปลี่ยนไปทางลบหรือทางบวกก็ได้นะคะ โอเค ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ ดูซิว่าตัวคุณนะคะ หรือเขานะ อยู่ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์อะไรคะ อุ๊ย <laughs> โอเค เป็นคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ขึ้นมาหมดเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยน่าจะเป็น คุณมังกรนะคะ หรือว่า จริงๆก็มาหมดนะ มังกรกันพฤษภ ถ้าจะต้องตัดน่าจะตัดมังกรมากกว่า เคก็พูดเร็วไปเมื่อกี้ ก็จะเป็นกันพฤษภนะคะ แล้วก็มีนกรกฎพิจิกนะคะ อาจจะเป็นเขาหรือคุณนะ ตอนนี้เขารู้สึกกับคุณยังไงคะ โอเค คือความสัมพันธ์นี้มันไม่ชัดเจนเนาะ มันไม่ชัดเจน แต่คุณรู้ไหมว่ามันมีอย่างหนึ่ง คุณกับเขาอ่ะเป็นคนที่ใจตรงกันนะ หัวใจตรงกัน แล้ว คือนอกจากใจจะตรงกันแล้วอ่ะ ยังมีเป้าหมายในชีวิตคล้ายๆกันด้วย เห็นน้องหมา2ตัวนี้ไหม คือมองไปที่ดวงจันทร์เหมือนกันเลยอะไรเงี้ย มีเป้าหมายในชีวิตเหมือนกันด้วยนะคะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกว่า คุณทั้งคู่อ่ะ เขารู้สึกว่าไม่ใช่แค่เขานะ ทั้งคุณด้วยอะไรเงี้ย เหมือนกับมุ่งหน้าไปที่เป้าหมายของชีวิตตัวเอง เช่น เรียนให้จบ ทำงานให้มันได้ตำแหน่งหรือปรับเงินเดือน คือพุ่งไปที่เรื่องส่วนตัวของตัวเอง เขารู้สึกแบบนี้นะ แล้วก็ ทั้งคุณและเขาว่าคิดเหมือนกันในเชิงที่ว่า คือถ้าเค้กทายไม่ตรงอ่ะ ในเรื่องที่เค้กพูดมาเนี่ย มันอาจจะหมายถึงคุณคิดยังไงเขาก็คิดอย่างนั้นนะคะ ตอนนี้นะ แล้วก็เขารู้สึกว่าคุณไม่พร้อมที่จะมีความรัก เขาเองก็ไม่พร้อมที่จะมีความรัก อันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกต่อคุณนะคะ งั้นไอ้สิ่งที่เขา คือคำถามของเราอ่ะ มันคือเขาไม่แสดงออกหรือว่าจริงๆแล้วเขาไม่มีใจใช่ไหม เขามีใจไหมเนี่ยดู เคไม่อยากอ่านในเชิงรักสามเศร้าหรืออะไรอย่างงี้นะ มันอาจจะหมายถึงเค้กแบ่งเป็น3กลุ่มได้ไหม กลุ่มแรกนะคะ ก็คือ มันเป็นรักสามเศร้าแหละ กลุ่มที่2คือตัวเขามีภาระรับผิดชอบในเชิงของคุณพ่อคุณแม่หนี้สินครอบครัว หรือว่าหน้าที่การงานที่มันเป็นภาระค่อนข้างหนักนะคะ หรือโอเค ก็เป็นคนโสดปกตินี่แหละ เขาอะ เคไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้คุณไปทำอะไรกันมา เพราะมันขนาดนี้เลยดูสิ มันมีคนที่ move on ออกมาจากความสัมพันธ์ แล้วตอนนี้คุณอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าถามว่าเขามีใจไหม เค้กขอตอบเลยนะว่าเขามีใจนะคะ เขามีใจให้ แต่เรื่องระหว่างคุณกับเขามันอาจจะเจอคนที่ใช่แต่ผิดที่ผิดเวลา มันเลยเหมือนกับ เริ่มความสัมพันธ์ไม่ได้ หรือต้องหยุดความสัมพันธ์ไปก่อน เขายังมีใจให้คุณอยู่นะ แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตามนะคะ ถ้าให้ถาม ถ้าให้ตอบคำถามเนี่ยว่า เฮ้ย เขา เรียกอะไรนะ เขาไม่แสดงออก หรือว่าเขาไม่มีใจเนี่ย คำตอบคือเขามีใจนะคะ และมันมีบางสิ่งบางอย่างที่บังคับ หรือว่าเป็นกฎเกณฑ์อยู่ที่ทำให้เขาแสดงออกไม่ได้ นะคะ หรือจริงๆคุณก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเขารักคุณ คำตอบเค้กเป็นแบบนี้นะ คือเขามีใจนะคะ แต่ว่าการที่เขาไม่แสดงออกเนี่ย จริงๆเขาอาจจะแสดงออกเราก็ได้นะ แต่คุณแค่อยากรู้อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเขาไม่เคยพูดแค่นั้นเองนะคะ แต่เค้กขอตอบว่าเขามีใจนะ ด้วยทั้งหมดเนี่ย คือไพ่น้ำเยอะขนาดเนี้ย ไพ่แบบไพ่ถ้วยอะค่ะ แล้วก็นี่ไง คุณสองคนมีโอกาส คนส่วนใหญ่ที่เลือกกองนี้ ถ้ามันตรงที่เคพูดมา คุณมีโอกาสที่จะได้กลับมาเจอกันในวันที่ใช่นะคะ การรอคอยจะสิ้นสุดลง กลับมาเจอกันในวันที่ใช่ แล้วมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง กับคนที่ใช่ในเวลาที่ใช่ประมาณนี้นะคะ เคก็ขอตอบว่าเขามีใจนะ ไหนดูซิว่า เมื่อไหร่ที่ความสัมพันธ์นี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงคืออาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางลบหรือทางบวกก็ได้นะคะ เช่น เฮ้ย ได้กลับมาเจอกันคบกัน หรือว่าตัดกันออกไปจากชีวิตเลย หรืออะไรอย่างเงี้ย คือให้มันเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนนะคะ หรือถ้ามีคน move on เนี่ย ก็คือตัดขาดเลยอะไรอย่างเงี้ย เมื่อไหร่นะคะ อ่ะ 10 วัน 10 สัปดาห์นะคะ 12 วัน 12 สัปดาห์นะคะ หรือ 9 วัน 9 สัปดาห์ อ้าว แสดงว่าเร็วๆนี้สิ ก็ไม่เร็วนะ 12 สัปดาห์ก็นานอยู่นะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ได้เลือกการ์ดใบนี้นะคะ Chariot นะวางไว้นี่เนาะ แสงมันมืดลงไหมทุกคน นิดนึงแหละเนาะ แต่ก็ยังเห็นอยู่ใช่ไหม ขอดูลัคนาราศีนะคะ หรือว่าดาวจันทร์ของเขาหรือคุณหน่อยนะคะ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของเขาหรือคุณนะ โอเค มีลัคนาราศีพิจิกนะคะ กรกฎมีนนะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นกันนะคะ แล้วก็เมษกับสิงห์นะคะ ประมาณนี้เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะของคุณหรือเขานะคะ คราวนี้ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณเอ่ย โอเค จริงๆเขามีความสุขนะกับที่เป็นอยู่ตอนนี้มากๆนะคะ แล้วเคสรู้สึกว่า เขาชอบที่จะมีคุณ ชอบที่จะคุยกับคุณ ไม่เคยคิดที่จะไปมีคนอื่น แล้วก็ไม่เคยคิดที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์นะคะ แล้วเขารู้สึกว่า เฮ้ย ทุกคน <laughs> ไพ่มันออกมาตรงกันเคสเพิ่งสังเกต เขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ตอบโจทย์เขานะ แล้วก็ เคสรู้สึกว่าเขาอยากคบกับคุณเป็นแฟน มีโอกาสมากๆที่เขาจะขอเป็นแฟนนะคะ เร็วๆนี้อะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะรู้สึกว่า เอาจริงๆตอนที่มันเกิดขึ้นนะ คุณจะเซอร์ไพรส์มากนะ หรือถ้าใครมีแฟนอยู่แล้วอย่างเงี้ย เขาจะขอแต่งงานน่ะ ขอมั่นอะไรอย่างเงี้ย คุณจะเซอร์ไพรส์มาก เพราะคุณรู้สึกว่า เขาไม่น่าจะตกลงปรงใจมา commit กับคุณประมาณเนี้ยค่ะ แล้วในคำถามที่ว่า เฮ้ย เขาไม่แสดงออกหรือว่าจริงๆแล้วเขาไม่มีใจเนี่ย คือยังไงเนี่ยดูไพ่บอกสิ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เอ๊ะเลยนะ ทำไมไพ่ออกมาแบบนี้ คือจริงๆเค้กเห็นตั้งแต่อันนี้แล้วแต่ว่า ไม่อยากพูดให้มันเป็นเรื่องของ third party แต่ ถ้าอ่านในเชิงที่ว่า เขาเป็นคนที่มีแฟนนะคะ หรือมี commitment กับคนอื่นแล้วเนี่ย เขาจะยังไม่เลิกกับแฟนนะ แล้วก็จะมีคุณไปเรื่อยๆ ถ้าคุณสงสัยว่าเฮ้ยตัวเขาเนี่ย มีใจให้คุณไหมกองเนี่ยเค้กตอบว่ามีนะ มีแบบมี 100% อะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่า เค้กอ่าน2แบบนะ ในเชิงที่ถ้าเขามีแฟนอยู่แล้ว เขาจะเลิกกับแฟนมาคบคุณไหม เขาจะไม่เลิก แต่เขาจะมีคุณไปเรื่อยๆด้วย เพราะเขารู้สึกว่าตอนนี้ก็มีความสุขดี ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไร แต่ ถ้าหากว่าเขาเป็นคนโสดเนาะ ไม่ได้มีแฟนนะคะ เค้กมองว่าเขา <laughs> คิดว่าไอ้ที่เป็นอยู่กับคุณตอนเนี้ย คือเราเป็นแฟนกันแล้วคือเนียนนะ คิดออกปะ ไม่จำเป็นต้องพูดว่าคบว่าก็เนียนๆไปอย่างนี้ก็เป็นแฟนกันแล้วประมาณเนี้ยค่ะ แต่ถ้าให้เค้กตอบว่าเฮ้ยเขา ไม่แสดงออกหรือเขาไม่มีใจเนี่ย เค้กขอตอบว่าการกระทำเขาก็ค่อนข้างจะดูออกอยู่นะ การส่งข้อความมาพาคุณไปกินข้าวหรืออะไรเงี้ย คือการกระทำก็ดูออกอยู่นะคะ แล้วก็เค้กขอตอบว่าเขามีใจนะคะ แล้วมีใจแบบมีใจจริงๆ ไม่ว่าตัวเขาจะมีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่า หรือตัวเขาจะโสดก็ตามนะคะ เขามีใจนะ โอเค คราวนี้ เค้กขอดูหน่อยว่าแล้วความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่นะคะ เปลี่ยนแปลงคือคุณได้คบกับเขา หรือเขาสารภาพรัก หรือ เลิกคุยกันไปเลยอะไรเงี้ย คือเปลี่ยนไปในทางลบหรือทางบวกก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะ จะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วง 3 วันต่อจากนี้ หรือ 3 สัปดาห์ต่อจากนี้นะคะ ช่วงเดือนกรกฎาหรือ 4 สัปดาห์ต่อจากนี้ หรือ 4 เดือนต่อจากนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นเดือนกุมภานะคะ หรือ 11 สัปดาห์ หรือว่า 11 เดือนนั่นเองนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นี้นะ โอเค ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาจากคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะ ดูซิว่า คุณหรือเขานะคะ อยู่ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์อะไรนะคะ คุณหรือเขานะคะ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะ โอเค จะเป็นพฤษภตุลมังกร กรกฎนะคะ ธนู เมถุน น่าจะมีแค่กรกฎนะ อาจจะมีพิจิกด้วยก็ได้ แต่ว่าน้อยนะคะ energy น้อยอะไรอย่างเงี้ย โอเค เขารู้สึกยังไงกับคุณคะตอนนี้ โอเค เขาอยาก จับจองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณนะคะ คือเขา เค้กไม่เห็นนะว่ามันเป็นเรื่องของความรักนะคะ ก็อาจจะรักก็ได้ หรืออาจจะ ก็รักแหละ หรืออาจจะไม่รักก็ได้ เพราะความคนเราอะใจอะซับซ้อนนะ ใจคนเรายากลึกหยั่งถึงนะคะ พูดถูกไหมเนี่ย ยากลึกหยั่งถึง คือถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงอะ เขาอยากเป็นเจ้าของคุณ แบบที่เป็นแฟนประกาศให้โลกรู้ว่าคุณเป็นของเขาคนเดียวแล้วเขาจะทำทุกอย่างด้วยนะ เฮ้ย ดูทีทำไมมันลิงก์กันอย่างนี้ กองเมื่อกี้ไพ่ตรงเนี้ยก็เป็น Hierophant แล้วก็ลิงก์กับ Hierophant <laughs> เขาอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณ คือต้องการแบบให้คุณเป็นของเขาคนเดียวไม่ต้องไปแบ่งใครเชยชม ไม่ต้องไปแบ่งให้ใครเลยอย่างเงี้ยค่ะ เขาค่อนข้างจะหลงคุณมากอยู่ แล้วก็หวง แล้วก็หึงมากๆด้วย นะคะ เอ๊ะ เขามีใจไหมเนี่ย เขามีใจหรือว่าเขาไม่แสดงออก คือการกระทำมันชัดเจนมากเลยนะ ใช่เขาหวงคุณมาก ยึดติดกับคุณมากนะคะ คำตอบเนี่ย เค้กขอตอบว่าไม่มีใจ แต่ว่าการแสดงออกชัดเจนแล้วไม่อยากให้คุณไปเป็นของคนอื่น เค้กตอบอย่างนี้ได้ไหม เพราะเค้กไม่เห็นความรักเลย เค้กเห็นแต่เรื่องเงิน สถานะ เซ็กส์ การต้องการคุณอยู่ในชีวิต การมีคุณมันทำให้เขารู้สึก secure รู้สึกว่ามั่นคง แต่เค้กมองไม่เห็นความรัก อันนี้เค้กต้องพูดตรงๆ เพราะว่า ไพ่มันออกมาแบบนี้อะเนาะ แล้วก็ควีนอันนี้ก็กลับหัว แล้วไพ่อันนี้ก็กลับหัวเห็นไหม คิงถือถ้วย ควีนถือถ้วยกลับหัว คนคนนี้การกระทำเขาจะชัดเจนนะ เค้กรู้สึกว่าเขาจะเลือกคุณไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะเลือกคุณนะคะ แล้วมีโอกาสได้คบหากันแบบคบระยะยาวด้วย คบไปเป็นปีๆเลยแบบเป็น long term อะไรเงี้ย แต่ถ้าถามหาความรักอะ เขาอาจจะเป็นคนที่ ไม่ได้ใช้หัวใจหรือเปล่า แต่ใช้สมองในการรักคนประมาณนี้ค่ะ คือใช้ มีการคิดแต่ว่าคบคนนี้แล้วคุ้มไหมประมาณนี้ คุ้มในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเรื่องเงินนะ อาจจะหมายถึงก็ได้ แต่ไม่ได้หมายถึงแบบนั้น แต่หมายถึงว่าคบแล้วมันเหมาะสมทางฐานะไหม ทางการงาน ทางความคิด อะไรอย่างเงี้ย คิดแบบใช้ ไม่ได้ใช้ใจอะค่ะ ใช้สมอง ใช้ความเป็นเหตุเป็นผลในการเลือกคู่เลือกแฟนนะคะ คนคนนี้ถ้าให้เค้กตอบนะ เค้กไม่รู้เรื่องหัวใจเขาเนาะ เพราะไพ่ไม่บอกนะคะ แล้วก็เค้กรู้สึกว่าการกระทำเขาจะชัดเจน และเค้กตอบเลยว่าเขาจะเลือกคุณนะ เขาจะเลือกนะคะ แล้วก็ แต่คุณไม่จำเป็นต้องไปนั่งคิดมากหรอกว่าเขารักหรือไม่รักอะไรอย่างเงี้ยแต่พอถึงเวลาคุณก็จะได้เห็นเองผ่านการกระทำนั่นแหละนะคะก็ถ้าตอบว่าเขาไม่แสดงออกหรือเขาไม่มีใจเนี่ยคิดรู้สึกว่าการกระทำของเขาชัดเจนนะแล้วก็จะชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะส่วนไอ้การมีใจหรือไม่มีใจเนี่ยเค้กขอไม่ตอบละกันเพราะว่าถ้าตามไพ่เนี่ย มันตอบไม่ได้ว่าเขามีใจหรือไม่มีใจแต่เขาจะเลือกคุณโอเคไหมคิดว่ามันก็น่าจะชัดเจนอยู่นะคะเพราะคนบางคนเขาก็ไม่ได้มานั่งพูดหรอกเนาะว่ารักหรือไม่รักอะไรอย่างเงี้ย เขาจะเลือกคุณนะแล้วก็ไม่ได้เขาไม่คุยคนอื่นด้วยนะเขาคุยกับคุณคนเดียวนะคะเครู้สึกว่าเขาจะเลือกคุณนะแล้วก็ ไม่ต้องห่วงแต่อย่าไปบังคับเขาพูดนะว่าเขารักฉันไหมอะไรเงี้ยคืออย่าไปถามนะเพราะว่าคนคนนี้ไม่น่าจะอยากพูดเท่าไหร่ว่าตัวเองรู้สึกอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คำถามเราคืออะไรนะเขาไม่แสดงออกหรือเขาไม่มีใจแค่ขอตอบว่าคนคนนี้เขาแสดงออกแล้วเขาจะแสดงออกมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ มีใจไม่มีใจเนี่ยเป็นอีกเรื่องละกันที่คนที่เลือกกองนี้เค้กขอตัดออกนะคะว่าไอ้เรื่องมีใจหรือไม่มีใจอะไรเงี้ยแต่เขาจะเลือกคุณนะ ไหนดูซิว่าแล้วเมื่อไหร่จะมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นี้เปลี่ยนแปลงคือยังไงเปลี่ยนแปลงคืออาจจะเปลี่ยนมาคบกันเปลี่ยนแบบเลิกคุยกันไปเลยเพราะว่าคุณไม่ต้องการคนการกระทำชัดเจนแต่คุณต้องการคนที่พูดทุกวันว่าเฮ้ยเขารักคุณอะไรอย่างเงี้ยลองดู มีเดือนธันวาคมนะคะหรือว่าประมาณ8สัปดาห์9สัปดาห์นะคะหรือว่า9เดือนต่อจากนี้8วันนะคะ8สัปดาห์นะคะหรือว่าวันพฤหัสหรือ4วัน5วัน4ปี5ปีนะคะ โอเคประมาณนี้นะขอบคุณมากที่เข้ามาฟังนะคะ ชื่อ มาคนที่เลือกกองสุดท้ายเดี๋ยวการ์ดใบนี้นะคะขอดูลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหน่อยค่ะ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะของตัวคุณนะคะ เคมีธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรนะคะอันนี้น่าจะเป็น กุมนะคะ พฤษภกันมังกรแล้วก็กุม โอเคตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ โอ้คนคนนี้โคตรตรงกับคำถามเราเลย คำถามเราอะคือเขารู้นะว่าคุณน่ะชอบเขาแล้วก็จริงใจกับเขามากเขารู้นะคะแล้วก็คำถามเราคือเขาไม่แสดงออกหรือเขาไม่มีใจใช่ไหมคนคนนี้ไม่แสดงออกเพราะเขาไม่มีใจ เขาไม่แสดงออกเพราะว่าเขาไม่มีใจนะ ทำไมให้ไหนดู เขาคิดถึงเรื่องของชีวิตตัวเองอนาคตตัวเองการเริ่มต้นกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ในชีวิตตัวเองเขายังไม่ได้มองถึง commitment ไม่ได้มองถึงเรื่องความรักเลยนะคะแล้วก็เขาไม่อยาก เขาเรียกอะไรเหมือนตัวเขามีอะไรหลายๆอย่างที่ต้องทำต้องคิดเยอะอยู่แล้ว เขาก็เลยเหมือนกับไม่อยากมีเรื่องของความรักมาให้ปวดหัวไม่ต้องการความดราม่าในชีวิตแล้วก็ เขายังไม่อยากคือคนเนี้ยไม่เชื่อเรื่องของการแต่งงานไม่คิดเรื่องของการมีลูกหรือเขาอะ มองไม่เห็นว่าไอ้การมีแฟนน่ะมันจะดียังไงในชีวิตเขาตอนนี้ เขาก็เลยรู้สึกว่างั้นอยู่ไปแบบนี้ก่อน เพราะว่าเขาโฟกัสที่เรื่องของตัวเองเลย แล้วก็อนาคตส่วนตัวของตัวเองนะคะ คนคนนี้เขาไม่แสดงออกเพราะว่าเขาไม่มีใจนะคะ เค้กตอบได้เลยจากไพ่นะคะ ใช่เขาไม่แสดงออกเพราะว่าเขาไม่มีใจนะ ใช่เขาโอเคก็ confirm นะคะ แล้วเมื่อไหร่จะมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นี้แบบที่เปลี่ยนคือคุณอาจจะ move on จากเขาหรือเขาทำให้คุณรู้จริงๆเลยว่าเฮ้ย เขาไม่มีใจนะอะไรอย่างเงี้ยคือเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ4 วัน 4 สัปดาห์นะคะ5 วันนะคะ5 วันนะคะหรือว่า7 วันหรือ5 ปี 7 ปีนะคะ1 วัน 1 สัปดาห์นะคะโอเคประมาณนี้ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ